เนี่ยเนี่ยไปก่อนแม่ยังบ่ได้ถ่ายซ้ำ
Det går
ป้าเบบี้บี้ได้เกิบใหม่บ่เนี่ยสิได้เกิบใหม่บ่ป้าพุ่นป้ายิ้มกันยิ้มกันยิ้มกันชีดกันชีดกันได้เกิบใหม่บ่ป้างามแท้ไผซื้อเกิบให้บ่มา
med. Pappa! Pappa!
อ๋อเกิบงามแท้เอาเอาเอานับกันนับกันหนึ่งสองสามโอ้ยเกือบงามแท้เอาเต้นกัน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 ป้าเพิ่นน่ะป้าเต้นเกือบไม่งามแท้เพิ่นน่ะป้าป้างามแท้เก่งโอ้ยงามแท้เพิ่นน่ะป้าในสิเต้นงามแท้เพิ่นน่ะ
ไม่เร็ว
นับไปอีกถอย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 
ไปวิ่งแน่
ถอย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 